บทที่สอง เรื่อง ประเภทของอุปสงค์ ในการบริโภคของผู้บริโภคคนหนึ่ง จะมีอุปสงค์ต่อสินค้านั้น จะขึ้นอยู่กับปัจจัยที่มากำหนดปริมาณความต้องการซื้อสินค้านั้นๆ ได้แก่ ราคาสินค้า รสนิยม รายได้ เป็นต้น โดยเราสามารถที่แบ่งประเภทของอุปสงค์ออกได้เป็นสามประเภทดังนี้ หนึ่ง อุปสงค์ต่อราคา เป็นปริมาณความต้องการซื้อสินค้าในระดับราคาต่างๆ ณ เวลาใดเวลาหนึ่ง โดยกำหนดปัจจัยต่างๆคงที่ จะเห็นได้ว่า ตัวกำหนดปริมาณการซื้อคือ ราคาสินค้านั่นเอง ซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณเสนอซื้อและราคาสินค้าจะเป็นไปในทิศทางตรงกันข้าม นั่นคือ ราคาสูงขึ้นปริมาณเสนอซื้อจะลดลง และราคาลดลง ปริมาณเสนอซื้อจะสูงขึ้น อุปสงค์ต่อรายได้ เป็นปริมาณความต้องการซื้อสินค้าในระดับรายได้ต่างๆ ณ เวลาใดเวลาหนึ่ง โดยกำหนดให้ปัจจัยต่างๆคงที่ จะเห็นได้ว่าตัวกำหนดปริมาณซื้อคือรายได้ ปริมาณความต้องการซื้อสินค้าสามารถเปลี่ยนแปลงตามรายได้ของผู้บริโภค อุปสงค์ต่อรายได้ เราสามารถแบ่งออกเป็นสองกรณีดังนี้ หนึ่ง สินค้าปกติ หมายถึงสินค้าที่ผู้บริโภคจะทำการซื้อเพิ่มขึ้น เมื่อผู้บริโภคมีรายได้สูงขึ้น แต่ในทางกลับกัน ผู้บริโภคจะซื้อสินค้าน้อยลง เมื่อผู้บริโภคมีรายได้ลดลง ซึ่งจะมีความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณความต้องการซื้อกับรายได้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน สรุปง่ายๆก็คือ สินค้าที่คนจะซื้อมากขึ้นหากคนมีรายได้เพิ่มขึ้น สินค้าปกติมีอะไรบ้าง หนึ่ง สินค้าฟุ่มเฟือย สินค้าหรูหราต่างๆ ที่ใช้เพื่อแสดงสถานะทางสังคม หรือเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค เช่น รถหรู โทรศัพท์ นาฬิกาแพง และสินค้าอื่น ๆ ที่ยิ่งคนมีเงิน คนก็ยิ่งซื้อ และสินค้าอีกประเภทหนึ่ง ก็คือสินค้าเพื่อความบันเทิง เป็นเรื่องปกติ ที่เมื่อผู้บริโภคมีเงิน ผู้บริโภคก็จะเริ่มหาความสุขใส่ตัว เช่น ดูหนัง ฟังเพลง เป็นต้น และนี่คือกราฟแสดงเส้นอุปสงค์ต่อรายได้ในกรณีของสินค้าปกติ สอง สินค้าด้อย เป็นสินค้าที่ผู้บริโภคจะลดการบริโภคลง เมื่อผู้บริโภคมีรายได้สูงขึ้น แต่ในทางกลับกัน ผู้บริโภคจะบริโภคมากขึ้น เมื่อมีรายได้ลดลง ซึ่งมีความสัมพันธ์ระหว่างความต้องการซื้อสินค้ากับรายได้จะเป็นไปในทิศทางตรงกันข้าม หรือถ้าพูดกันง่ายๆก็คือ สินค้าที่คนจะหันมาซื้อเยอะขึ้น เมื่อไม่ค่อยมีเงิน สินค้าด้อยมีอะไรบ้าง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ปลากระป๋อง และสินค้าลดราคา นี่คือกราฟแสดงเส้นอุปสงค์ต่อรายได้ในกรณีของสินค้าด้อย สาม อุปสงค์ต่อราคาสินค้าชนิดอื่น เป็นปริมาณความต้องการซื้อสินค้าในระดับรายได้ต่างๆของราคาสินค้าชนิดอื่นๆ โดยกำหนดให้ปัจจัยต่างๆคงที่ จะเห็นได้ว่าตัวกำหนดปริมาณความต้องการซื้อคือ ราคาสินค้าชนิดอื่น หนึ่ง สินค้าที่ใช้ประกอบกัน เป็นสินค้าสองชนิดที่ใช้ประกอบกัน เช่น รถยนต์กับน้ำมัน สมุดกับปากกา กาแฟกับน้ำตาล นี่คือกราฟของสินค้าที่ใช้ประกอบกัน สอง สินค้าที่ใช้ทดแทนกัน เป็นสินค้าที่สามารถใช้ทดแทนกันได้ จะมีความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณความต้องการซื้อสินค้าต่อราคาสินค้าอีกชนิดในทิศทางเดียวกัน เช่น เนื้อหมูกับเนื้อไก่ ไข่เป็ดกับไข่ไก่ น้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่ง กับน้ำมันแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ นี่คือกราฟแสดงอุปสงค์ต่อราคาสินค้าชนิดอื่น ในกรณีสินค้าที่ใช้ทดแทนกัน บทที่สาม เรื่อง การแทรกแซงของภาครัฐบาล จากทฤษฎีพื้นฐานของอุปสงค์อุปทาน ดุลยภาพ การตลาด และความยืดหยุ่น เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจของประเทศ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชน และประเทศชาติในการกำหนดนโยบายช่วยเหลือภาคส่วนต่างๆของประเทศ นโยบายที่รัฐบาลใช้แทรกแซงการทำงานของกลไกการตลาดมีดังนี้ หนึ่ง การกำหนดราคาขั้นต่ำ เป็นนโยบายที่รัฐบาลจะกำหนดราคาซื้อสินค้าไม่ให้ต่ำกว่าราคาที่รัฐบาลประกาศ แต่สามารถซื้อขายในราคาที่สูงกว่าราคาที่รัฐบาลกำหนดได้ เช่น รัฐบาลประกาศรับซื้อข้าวเปลือกตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เกษตรกรชาวนาก็สามารถขายได้ในราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขึ้นไป เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาผลผลิตทางการเกษตร มีราคาตกต่ำ ส่งผลให้เกษตรกรประสบปัญหาขาดทุนจากการลงทุน โดยนโยบายการกำหนดราคาขั้นต่ำ จะส่งผลทำให้รัฐบาลต้องรับภาระในการซื้อผลผลิตส่วนเกินของการตลาด ซึ่งเป็นภาระด้านงบประมาณของรัฐบาลในระยะยาว รัฐบาลต้องมีวิธีการแก้ไขปัญหาแนวทางอื่น ๆ ที่มีผลกระทบกับงบประมาณน้อยที่สุด ซึ่งรัฐบาลสามารถมีแนวทางดังต่อไปนี้ หนึ่ง การลดปริมาณการผลิต เป็นการลดปริมาณการผลิตของพืชที่มีปัญหาราคาตกต่ำ เนื่องจากมีข้าวเนื่องจากเมื่อข้าวเปลือกมีจำนวนลดลง จะทำให้ราคาข้าวเปลือกปรับสูงขึ้นตามกลไกราคา โดยรัฐบาลควรจัดทำขึ้นทะเบียนเกษตร เพื่อที่จะได้มีการพยากรณ์ข้าวเปลือก และหาตลาดรองรับในการจัดจำหน่าย สอง การจ่ายเงินอุดหนุนให้แก่เกษตรกร หากราคาข้าวเปลือกต่ำกว่าต้นทุนการปลูกของเกษตรกร โดยที่รัฐบาลจะประกาศราคากลางหรือราคาประกัน ซึ่งราคากลางที่รัฐบาลประกาศจะสูงกว่าราคาที่เกษตรกรขายผลผลิตได้ จากนั้นรัฐบาลจะจ่ายเงินส่วนต่างหรือเราอาจจะเรียกว่าเงินชดเชย เช่น ไร่ละพัน จำนวนสิบไร่ สอง การกำหนดราคาขั้นสูง เป็นนโยบายที่รัฐบาลใช้ในการกำหนดราคาซื้อขายไม่ให้สูงกว่าราคาที่รัฐบาลประกาศ แต่สามารถซื้อขายในราคาที่ต่ำกว่ารัฐบาลประกาศได้ ส่วนใหญ่รัฐบาลจะใช้ในกรณีที่สินค้าขาดตลาด